ดูลูกโม่ปูนสำหรับติดรถ 6 ล้อนะฮะคันนี้ 6 ล้อขนาดใหญ่ 6 ล้อ 10 ล้อได้นะครับ ตัวนี้ 4.5 คิว เป็นเก่าญี่ปุ่นมานะ มีปั๊ม มีเพามานะของคายาบ้านะครับตัวนี้ มีปั๊มปั่น มีมอเตอร์ครบ มีถังน้ำมันไฮดรอลิกพร้อมนะฮะ ท่านใดสนใจโทรไปสอบถามได้ที่ Tractor Backhoe 0816221299 0816221299 นะครับ ดูภายนอกนะ ก็มาครบๆเลยนะครับเนี่ย มีผุนิดหน่อย มีผุบ้างนะ ลองโทรเข้าไปสอบถามกันดูนะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายใน ดูรอบๆนะ นี่ มีปะผุมาบ้างนะครับ เป็นเก่าญี่ปุ่นมา อันนี้ใช้ กาวยิงกาว
มันลูกมันนี่มันไม่หักเลยเลือดมันแค่น้ำลายฟูมปากอย่างเดียว แค่ไปกิน หญ้าที่เขาฉีดคันนา
ไม่รู้เกิดไม่ได้นะพี่ประตูมันออกถนน
แต่ว่าตัวนี้ไม่ดุ ตัวนี้ ถ้าตัวผู้ดุผู้ใจอะ
เนี่ยดูขี้มันนี่ ขึ้นขี้
ดูภายใน
กระบอกนั่นที่นอนแล้ว
นี่นะ
นอนบ้าอยู่ไกลกัน
ภายในก็ยังสวยๆอยู่นะครับ
ตัวนี้
นี่ข้างบน
แต่ตัวมันไม่มีตัวผู้นำไม่เจ๊
มีผุไม่เยอะครับผุนิดหน่อย
ตัวผู้นำคน
4 คิว 4.5 คิว ลูกปืน
เหลือตัวเดียวเล่นกับไอ้หมาตัวนั้นแหละสิ่งมากเย็นๆเนี่ยวิ่งพลึด
คัดซีล่างนะ
ปวด
ตัวที่เตี้ยเมื่อกี้ไอ้พวกมันไล่งับติดเลย
เนี่ยมันเล่นไง
ลองโทรไปสอบถามกันดูนะครับ โอเคนะครับ
เขาไม่ให้เข้ามาใกล้